อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ศึกแซงจ่าฝูง เปิดสถิติ Head to Head ฟูแล่มปะทะแมนซิตี้วัดแข้งสัปดาห์นี้ ศึกพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้เป็นศึกชี้ชะตา เส้นทางการแซงอันดับของจ่าฝูง โดยทัพเจ้าสัวน้อยฟูแล่ม จะเปิดคราเวนคอตเทจเตรียมรับมือดวลกับทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยทีมเยือนมีเส้นทางการลุ้นแชมป์วางอยู่ตรงหน้า หากชนะในนัดนี้ได้จะขึ้นแซงเป็นจ่าฝูงชั่วคราว ผลงานของทั้งคู่จะออกมาหน้าไหน แฟนบอลของทั้งสองทีมติดตามได้ครับ สำหรับสถานการณ์ของเจ้าสัวน้อยฟูแล่มผลงานสะดุดไปเล็กน้อย นัดล่าสุดบุกไปพ่ายกับวิลล่า 1-0 ทำให้หล่นไปรั้งอันดับ 10 ของตารางคะแนน หากทีมเร่งฟอร์มเก่งหลังจากนี้ ก็อาจมีลุ้นติดท็อป 6 เพื่อไปเล่นทั่วยุโรปได้ หากไม่ถอดใจกันไปเสียก่อน ส่วนทางด้านเรือใบสีฟ้า ฟอร์มจัดจ้านร้อนแรงต่อเนื่องไม่มีแผ่ว ไม่แพ้ใครมาติดต่อกัน 11 นัด ล่าสุดถล่มจ่าฝูงอาร์เซนอลไปถึง 4-1 ขยับไล่จี้แซงหน้าเหลือ 2 คะแนนเท่านั้น หากเกมนัดนี้เอาชนะคู่แข่งได้ จะทำให้แซงขึ้นเป็นอันดับหนึ่งชั่วคราว และจะเป็นการกดดันจ่าฝูงได้อย่างดี ที่จะแข่งหลังจากคู่นี้จบ แต่สุดท้ายทัพของเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะทำได้ดีแค่ไหน ก็ต้องวัดกันในเกมนี้ สำหรับการเจอกันของทั้งสองทีมนั้นตั้งแต่อดีต เจอกันมาแล้ว 71 ครั้ง เรือใบสีฟ้าเอาชนะได้ 38 ครั้ง เสมอ 16 ครั้ง ฟูแล่มเอาชนะได้ 17 ครั้ง และการโคจรมาเจอกันครั้งนี้ ฟูแล่มจะล้มสถิติที่ไม่ชนะมา 5 ครั้งติดได้หรือไม่ หลังไม่เคยล้มแมนซิตี้ได้เลยที่ผ่านมา งานนี้เทพธิดาแห่งชัยชนะจะฉายแสงไปที่ทีมไหนมาลุ้นกัน ฟูแล่มปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้ณสนามคราเวนคอตเทจวันอาทิตย์ที่ 30 เมษายนเวลา 20 นาฬิกาถ่ายทอดสดทาง True Premier Football 2มันจบแล้วนายซูเปอร์คอม บอลวิเคราะห์ทีมแชมป์ทีมตกชั้นพรีเมียร์ลีก ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ฟันธงแชมป์พรีเมียร์ลีกไม่น่าจะหลุดมือแมนซิตี้แล้ว หลังวิเคราะห์ให้โอกาสสูงถึง 90% ขณะที่ร้านภูมองตรงกันให้ราคาแชมป์เรือใบสีฟ้าเหลือแค่แทง 16 จ่าย 1 เท่านั้น ส่วนเซาท์แฮมป์ตันมีสิทธิ์ตกชั้นมากที่สุด เว็บไซต์ 538 ของ Nate Silver นักสถิติคนดังระดับโลกชาวอเมริกัน ได้รับฉายาว่าพ่อมดคำนวณ นำข้อมูลมาประมวลหาแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังจากแมนซิตี้เปิดบ้านถล่มอาร์เซนอล 4-1 เมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยมีการวิเคราะห์ว่าเรือใบสีฟ้ามีโอกาสคว้าแชมป์ถึง 90% หลังทำคะแนนไล่จี้เหลือ 2 แต้ม แถมแข่งน้อยกว่า 2 นัด แถมอาร์เซนอลมีโอกาสคว้าแชมป์แค่ 10% เท่านั้น ส่วนทีมตกชั้นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ประมวลผลออกมาว่าเซาท์แฮมป์ตันมีโอกาสร่วงไปเล่นเดอะแชมเปี้ยนชิพถึง 90% ตามมาด้วยเอเวอร์ตัน 63% นอตติงแฮมฟอเรสต์ 58% ลีดยูไนเต็ด 45% และเลสเตอร์ 34% ขณะที่บริษัทรับพนันถูกกฎหมายอังกฤษหั่นราคาแชมป์แมนซิตี้ลงมาเหลือแค่1-16 หรือแทง 16 จ่าย 1 เท่านั้น อัตราต่อรองแชมป์พรีเมียร์ลีกแมนซิตี้ 1-16 อันดับ 2 อาร์เซนอล 8-1 ส่วนทีมตกชั้น ร้านภูเมืองผู้ดีมองว่าเซาท์แฮมป์ตันมีโอกาสรอดยากเช่นกัน โดยมีอัตราต่อรองอยู่แค่ 1-10 อัตราต่อรองทีมตกชั้นพรีเมียร์ลีกอันดับ 1 เซาท์แฮมป์ตัน 1-10 อันดับ 2 เอเวอร์ตัน 8-11 อันดับ 3 ฟอเรสต์ 2-3 อันดับ 4 ลีดยูไนเต็ด 5-6 อันดับ 5 เลสเตอร์ 11-8 และอันดับ 6 บอร์นมัธ 7-1 หยุดไม่อยู่โปรแกรมฟ้องแมนซิตี้ได้ลุ้นชนะรวดยันจบซีซั่น นอกจากจะสยบอาร์เซนอลลงแบบสวยๆแล้วเมื่อวันพุธ โปรแกรมที่รออยู่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังบอกว่าพวกเขามีสิทธิ์เดินหน้าชนะแบบยิงยาว 14 นัดติดต่อกันก่อนจบฤดูกาลนี้ เพื่อครองแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างยิ่งใหญ่ในท้ายที่สุด อันที่จริงแมนซิตี้ก็หลุดแพ้อยู่ไม่น้อยที่จำนวน 4 นัดของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ แต่ความพ่ายแพ้ล่าสุดที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนต้นเดือนกุมภา กับที่ออกไปแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 0-1 หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ไม่แพ้ใครอีกเลย สำคัญคือแมนซิตี้เข้าเบรกชนะอย่างต่อเนื่องมา 7 นัดติดต่อกันแล้ว จากเกมถล่มบอร์นมัธ 4-1 เมื่อ 25 กุมภาพันธ์ โดยที่สามารถสยบคู่แข่งทั้งหัวแถวท้ายแถวได้หมดสิ้น เช่นเกมอัดนิวคาสเซิล 2-0 ถล่มลิเวอร์พูล 4-1 ลัวเซาท์แฮมป์ตัน 4-1 หรือย้ำแค้นอาร์เซนอล 4-1 ชนะมา 7 นัดติดแล้ว เท่ากับว่าฟอร์มของพวกเขากำลังแตะอยู่ในระดับ top peak เช่นเดียวกับความมั่นใจที่สูงลิบของกลุ่มนักเตะทำให้แมนซิตี้มีโอกาสชนะต่อเนื่องในอีก 7 เกมที่เหลือ อีกปัจจัยที่สำคัญคือแมนซิตี้ไม่ต้องเจอกับคู่แข่งหัวตารางอีกแล้วในคิวเตะที่เหลือ เริ่มต้นจากวันอาทิตย์นี้ออกไปเยือนฟูแล่ม ถ้าชนะได้ตามมาตรฐานก็จะแซงหน้าขึ้นเป็นจ่าฝูงแทนอาร์เซนอลทันที แถมมีเหลือเกมตกค้างในมืออีกหนึ่งนัด หากสามารถเก็บชัยชนะได้ 7 นัดสุดท้าย แมนซิตี้ก็จะครองแชมป์ 3 สมัยซ้อน ด้วยผลงานสุดยอด อย่างการชนะ 14 นัดรวดติดต่อกัน แม้จะยังไม่ทำลายสถิติชนะเกมพรีเมียร์ลีกต่อกัน 18 นัดของตัวเองก็ตาม โปรแกรมที่เหลืออยู่ในพรีเมียร์ลีกของแมนซิตี้ 30 เมษายนออกไปเยือนฟูแล่ม 3 พฤษภาเปิดบ้านเจอเวสต์แฮม 6 พฤษภาเปิดบ้านเจอลีด 14 พฤษภาออกไปเยือนเอเวอร์ตัน 21 พฤษภาเปิดบ้านเจอเชลซี 24 พฤษภาออกไปเยือนไบรตัน 28 พฤษภาออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด นัสลี่เผยเคยโดนเป๊ปตำหนิเรื่องอ้วนก่อนขอโทษเมื่อรู้เหตุผล ซามีนัสลี่ระบุสมัยที่อยู่กับแมนซิตี้เคยถูกเป๊ปกวาร์ดิโอลาตำหนิเรื่องอ้วนเกินไปแต่อีกฝ่ายก็ขอโทษในตอนที่ตนให้เหตุผล ซามีนัสลี่อดีตดาวเตะชาวฝรั่งเศสเปิดใจเป๊ปกวาร์ดิโอลาเคยดุใส่ตนว่าอ้วนเกินไปในช่วงแรกๆที่ทั้งคู่ร่วมงานกันที่แมนซิตี้ เป๊ปเริ่มงานกับแมนซิตี้ในฤดูกาล 2016-2017 ตอนนั้นนัสลี่ยังอยู่กับเรือใบสีฟ้า แต่อดีตแข้งวัย 35 ปีก็ไม่ได้เป็นกำลังหลักของทีมจนได้เล่นไปแค่นัดเดียวก่อนจะโดนปล่อยให้กับเซบีย่ายืมตัวใช้งาน และพอถึงซัมเมอร์ 2017 เขาก็โดนขายไปให้กับอันตันยาสปอร์ นัสลี่ให้สัมภาษณ์กับเลกิฟสื่อชื่อดังฝรั่งเศสว่า ผมทะเลาะกับเขาตั้งแต่ตอนแรกที่เราเจอกันในช่วงแรกๆเลย ในวันแรก เขาเรียกผมไปเจอเขาที่ห้องทำงาน แล้วเขาถามผมว่านายอยากทำอะไร ผมเลยตอบไปว่ามันขึ้นอยู่กับคุณที่จะบอกว่าเชื่อใจผมหรือเปล่า แล้วเขาก็บอกว่าฉันจะเชื่อใจนายถ้าหากนายมีหลักความคิดที่ดี จากนั้นผมก็ลงซ้อมมื้อแรกทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีเขาพอใจกับผม แต่วันต่อมาเป๊ปก็เรียกผมไปเจออีกครั้งและก็ดุใส่ผมเรื่องน้ำหนัก เขามารู้เรื่องน้ำหนักของผมเพราะเราชั่งน้ำหนักกันทุกวัน พอได้ยินแบบนั้นผมเลยตอบไปว่า พูดให้มันเบาลงหน่อยอย่ามาตะโกนใส่ผมผมไม่ใช่เด็กผมอายุ 29 ปีแล้ว คือในวันหยุดมันถือเป็นการหนีจากเรื่องปกติของผม มันเป็นช่วงเวลาที่ผมจะทำสิ่งที่ผมต้องการได้เพราะผมเพิ่งจะพ้นจากฤดูกาลที่ยากลำบากมาหมาดๆแถมมันยังเกิดขึ้นหลายอย่างในชีวิตส่วนตัวของผมด้วยซึ่งหลังจากนั้นเป๊ปก็ตอบไปว่า ก็จริงนะฉันขอโทษ มาร์ติน คีโอตำนานกองหลังของอาร์เซนอลออกโรงจวกร็อบโฮลดิ้งที่ปล่อยให้เออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าของแมนซิตี้หนีจากการประกบง่ายเกินไปจนเป็นที่มาของการเสียประตูแรก อาร์เซนอลบุกพ่ายแมนซิตี้ด้วยสกอร์เละเทะ 4-1 ซึ่งอดีตนายรับทีมชาติอังกฤษยอมรับ ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาแข็งแกร่งมากแต่มองว่าประตูแรกที่เสียตั้งแต่ต้นเกมโฮลดิ้งน่าจะหยุดเออร์ลิงฮาแลนด์ไม่ให้หลุดไปจ่ายให้เควินเดอบรอยน์ยิงได้ ถ้าผมลงเล่นผมจะนึกถึงแต่ฮาแลนด์ตอนที่อยู่ในสนาม โฮลดิ้งแพ้ในการดวลครั้งนั้นประตูแรกมันเป็นการปะทะกันครั้งแรกเลยนั่นคือจุดที่ทีมเริ่มเสียประตู คุณต้องเอาชนะคู่ประกบของคุณให้ลงคุณต้องมีร่างกายที่ดีบางทีอาจต้องยอมโดนใบเหลืองแต่ฮาแลนด์เหมือนแค่เดินไปรอบๆสนามและมันดูง่ายเกินไปในจังหวะนั้น จอห์น สโตน ปราการหลังชาวอังกฤษของแมนซิตี้บอกว่าเขาประทับใจในความกระหายและความมุ่งมั่นของทีมเรือใบสีฟ้าในเกมที่เปิดรังถล่มอาร์เซนอล 4-1 จอห์น สโตนกล่าวว่าเขารู้สึกมีความสุขอย่างมากกับความใจสู้ ความกระตือรือร้น และความมุ่งมั่นในทีม ที่ต้องการคว้าชัยชนะเหนือคู่แข่งสำคัญที่กำลังลุ้นแชมป์อย่างอาร์เซนอล โดยเป็นแมนซิตี้ที่เปิดบ้านถล่มอาร์เซนอลเละเทะ 4-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกวันพุธที่ผ่านมา เกมดังกล่าวแมนซิตี้ได้ประตูจากเควินเดบรอยน์ที่เหมาคนเดียว 2 ประตู บวกกับจอห์น สโตนและเออร์ลิง ฮาแลนด์ทำไปคนละลูก ส่วนอาร์เซนอลได้ประตูตีไข่แตกจากร็อบโฮลดิ้งในช่วงท้ายเกม จอห์น สโตนเปิดเผยว่าเขารู้สึกประทับใจกับความใจสู้ของแมนซิตี้โดยกล่าวว่า ผมจะไม่พูดว่าเราคุมเกมได้ทั้งหมด เราต้องให้ความเคารพและให้เครดิตกับอาร์เซนอลอย่างมากด้วย เราไม่ได้เล่นฟุตบอลในแบบปกติของเรา และโดนประกบแบบตัวต่อตัว และมันยากมากที่จะจ่ายบอลได้ตามปกติ เราพยายามตอบโต้ด้วยการให้บอลไปที่เออร์ลิง ฮาแลนด์ให้มากขึ้น ผมดีใจกับความมุ่งมั่นและความชัดเจนของเราในค่ำคืนนี้ เราน่าจะยิงได้มากกว่านี้ ผิดหวังนิดหน่อยที่เสียประตู แต่ผมพอใจกับการคว้า 3 แต้ม